ก้าวไกลเองก็ช่วงนี้ก็พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเหมือนกันนะพี่เดน
อืม อ่าใช่ใช่เรื่องในพรรคเนาะอืม
โอ้โห ในพรรคนี่หลายหลายหลายเคสมากก่อนหน้านี้ก็มีกรณีคุกคามทางเพศ
ใช่
ของสสสองรายจนต้องมีมีถึงขั้นขับออกจากพรรคเลยนะฮะก็เป็นเครื่องหมายคำถามเหมือนกันถึงถึงเรื่องของคุณสมบัติถึงเรื่องของกระบวนการคัดกรองสสของทางพรรค
ขับออกนะอืม ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมานะฮะ
อืม
ล่าสุดนี้เจออีกเคสหนึ่งผู้ช่วยสสพรรคก้าวไกลคนหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีคุกคาม
อืม
โดยผู้ช่วยคนดังกล่าวเนี่ยมีอักษรย่อจอจานนายแทนคุณบอกว่าพฤติกรรมของผู้ช่วยสสท่านนี้นะครับมีการขอให้ผอ.ช่วยออกใบอนุโมทนาสองใบใบแรกจำนวน แปดแสน บาทใบที่สอง สามแสนเจ็ด เดี๋ยวต้องรอกระบวนการตรวจสอบว่าออกมาเป็นอย่างไร
ค่ะ อืมอืมค่ะอ่าก็เดี๋ยวรอรอดูนะคะเรื่องของก้าวไกลก็ยังมีของคุณพิธาอีกที่ไปเปิดใจกับสื่อนอกประกาศจะลงชิงตำแหน่งนายกอีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะอ่ะ
นะฮะ ครับ ครับ